J S V J S V J S V is a wonderful world. J S V J S V J S V on a colorful day.
สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะคะ วันนี้ค่ะก็กลับมาเจอกับครูขวัญผ่านทางออนไลน์นะคะ ในรายวิชาดนตรี-นาฏศิลป์ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะขึ้นในบทของนาฏยศัพท์นะคะ และภาษาท่าค่ะ ก่อนอื่นให้นักเรียนนะคะ เตรียมใบงาน อุปกรณ์การเขียนและหนังสือวิชา ศิลปะนะคะ ดนตรี-นาฏศิลป์ไว้ให้พร้อมด้วยค่ะ ถ้าเราพร้อมแล้วนะคะ เราจะไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำความเข้าใจกับความหมายของนาฏยศัพท์ก่อนนะคะ นาฏยศัพท์เนี่ยหมายถึงศัพท์ที่บัญชีขึ้นเพื่อใช้เรียกชื่อท่ารำในการฝึกหัดโขนละคร เป็นชื่อเฉพาะในวงการนาฏศิลป์นะคะ แบ่งออกเป็นสามประเภทก็คือ นามศัพท์ค่ะ ก็คือศัพท์ที่เรียกชื่อท่ารำนะคะ หรือท่าที่บอกอาการกระทำของผู้นั้น เช่น วง จีบ สลัดมือ คลายมือ กลายมือ ฉายมือ ปาดมือ กระทบนะคะ สองนะคะ กิริยาศัพท์ก็คือหมายถึงศัพท์ที่ใช้เรียกในการปฏิบัติบอกอาการกิริยา ซึ่งแบ่งออกเป็นศัพท์เสริมนะคะ ก็หมายถึงศัพท์ที่ใช้เรียกเพื่อปรับปรุงท่าทีให้ถูกต้องสวยงาม เช่น กันวง ลดวง ส่งมือ ดึงมือ หักข้อ หลบศอกนะคะ เป็นต้นค่ะ และต่อไปนะคะก็คือศัพท์เสื่อมนะคะ หมายถึงศัพท์ที่ใช้เรียกชื่อท่ารำหรือท่วงทีของผู้รำที่ไม่ถูกต้องตามมาตรฐานนะคะ ต่อไปค่ะเด็กๆเราจะไปรู้จักกับ นาฏยศัพท์เบ็ดเตล็ดนะคะ หมายถึงศัพท์ต่างๆที่ใช้เรียกในภาษานาฏศิลป์นอกเหนือไปจากนามศัพท์และกิริยาศัพท์นะคะ เช่น จีบยาว จีบสั้น ลักคอ เดินมือ เอียงทางวง คืนตัว อ่อนเหลี่ยม เหลี่ยมล่าง เป็นต้นนะคะ แต่นาฏศัพท์นาฏยศัพท์เบื้องต้นที่นักเรียนควรรู้เนี่ยจะมีดังนี้ค่ะ หนึ่งก็คือการจีบนะคะ การจีบก็คือการใช้นิ้วหัวแม่มือนะคะ จรดที่ปลายนิ้วชี้ แล้วก็เราก็กรีดนิ้วให้ตึงนะคะ นิ้วที่เหลือเนี่ยสามนิ้วเนี่ยก็คือนิ้วนาง นิ้วกลาง แล้วก็นิ้วก้อย นิ้วก้อยเนี่ยนะคะ ต้องกรีดให้ตึงเช่นกันนะคะ คล้ายกับรูปพัด หักข้อมือเข้าหาลำแขนนะคะ หักข้อมือแบบนี้นะคะ ได้แก่ซึ่งการจีบเนี่ยก็จะมีทั้งจีบคว่ำจีบหงาย จีบส่งหลัง จีบล่อแก้ว จีบปรกหน้า จีบปรกข้างนะคะ อันที่สองก็คือการตั้งวงค่ะ การตั้งวงก็คือส่วนโค้งของลำแขนนะคะ ส่วนโค้งของลำแขน นิ้วทั้งสี่เนี่ยต้องชิดติดกัน เก็บนิ้วหัวแม่มือที่ฝ่ามือนะคะ หักข้อมือเข้าหาลำแขนค่ะ ได้แก่มีทั้งตั้งวงบนนะคะ ตั้งวงกลาง ตั้งวงล่าง ตั้งวงหน้า ซึ่งตัวพระและก็ตัวนางเนี่ยก็จะมีการตั้งวงที่แตกต่างกันด้วยค่ะ ทีนี้เราจะไปดูการจีบต่างๆกันนะคะ เริ่มกันที่จีบคว่ำค่ะ จีบคว่ำก็คือ การที่เรานะคะคว่ำมือนะคะ จีบ ให้ปลายนิ้วชี้นะคะ ลงข้างล่างแล้วก็หักข้อมือค่ะ เหมือนในภาพก็ได้นะคะนักเรียน อันนี้คือจีบคว่ำต่อไปค่ะ จีบหงาย จีบหงายก็คือคล้ายๆกับจีบคว่ำนะคะ ใช้หัวแม่มือเนี่ยหัวนิ้วโป้งเนี่ยนะคะ กับนิ้วชี้ นะคะแล้วแต่ว่าจีบหงายเนี่ยจะหงาย นิ้วชี้ขึ้นข้างบนนะคะ แล้วก็หัก หักข้อมือ เหมือนเดิมค่ะ นะคะนี่คือจีบหงาย ต่อไปนะคะ จีบส่งหลังบ้างนะคะ จีบส่งหลังเนี่ยก็เป็นจีบหงายเนี่ยแหละค่ะ แต่ว่าเราจะส่ง ไปข้างหลังให้ห่างจากลำตัวเหมือนในภาพนะคะ ลำแขนก็จะเหยียดตึง หักข้อมือ ปลายนิ้วที่จีบชี้ขึ้นด้านบนนะคะ ต่อไปค่ะ จีบล่อแก้วนะคะ การจีบล่อแก้วเนี่ยจะแตกต่างจากการจีบธรรมดาก็คือให้นิ้วหัวแม่มือกดปลายนิ้วกลางนะคะ เหมือนในนิ้วกลางไม่ใช่นิ้วชี้แล้วนะคะ เป็นปลายนิ้วกลางคล้ายๆเป็นรูปวงกลมนะคะ นิ้วที่เหลือทั้งสามนิ้วเนี่ยก็กรีดออกให้ตึงนะคะ หักข้อมือเข้าหาลำแขนนะคะ อันนี้คือจีบล่อแก้วค่ะ ต่อไปค่ะเราจะมาดูการตั้งวงบ้างนะคะ ซึ่งการตั้งวงเนี่ยจะมีทั้งแบบของ ตัวนางแล้วก็ตัวพระนะคะ อันระดับจะแตกต่างกันนะคะ มาดูอันดับแรกกันก่อนก็คือการตั้งวงบนค่ะ ตั้งวงบนเนี่ยลักษณะของวงจะอยู่ระดับหางคิ้วนะคะ ถ้าเป็นตัวนางนะคะ ส่วนโค้งของลำแขนจะแคบกว่าตัวพระ แล้วก็หักข้อมือเข้าหาลำแขนนะคะ ส่วนตัวพระเนี่ยลักษณะของวงจะอยู่ระดับแง่ศีรษะ ส่วนโค้งของลำแขนจะกว้างกว่าตัวนางที่เรียกกันว่ากันศอกนะคะ และข้อมือก็เข้าหาลำแขนเหมือนกันนะคะ อันนี้คือตั้งวงบน ต่อไปค่ะ การตั้งวงกลางค่ะ การตั้งวงกลางเนี่ย ถ้าเป็นตัวนางก็คือลักษณะของวงจะอยู่ระดับไหล่นะคะ ก็จะลงมาจากตอนแรกอยู่ระหว่างคิ้วใช่ไหมคะ ก็จะลงมาอยู่ที่ระดับไหล่นะคะ ส่วนโค้งของลำแขนจะแคบกว่าตัวพระ ค่อนมาทางด้านหน้าเล็กน้อย แล้วก็หักข้อมือเข้าหาลำแขนนะคะ ส่วนตัวพระเนี่ยลักษณะของวงนะคะ จะอยู่ระดับไหล่เหมือนกัน ส่วนโค้งของลำแขวลำแขนนะคะ จะกว้างกว่าตัวนางที่เรียกว่ากันศอกค่ะ แล้วก็หักข้อมือเข้าหาลำแขนนะคะ อันนี้ตั้งวงกลาง ต่อไปค่ะ ตั้งวงล่างค่ะ ตั้งวงล่างตัวนางนะคะ ก็จะตั้งวงโดยทอดส่วนโค้งของลำแขนไปด้านล่างนะคะ ปลายนิ้วมืออยู่ระดับหน้าท้องค่ะ นี่คือตั้งวงล่างนะคะ หรือระดับสะเอวนะคะ ไม่ต้องกันศอกนะคะ ปลายนิ้วจะอยู่ระดับหัวเข็มขัด ส่วนตัวพระเนี่ยการตั้งวงโดยทอดส่วนโค้งของลำแขนไปด้านล่าง ปลายนิ้วมือจะอยู่ระดับหน้าท้องหรือระดับสะเอวกันศอกนะคะ ปลายนิ้วอยู่ระดับหัวเข็มขัด อันนี้ก็คือการตั้งวงนะคะ ซึ่ง เดี๋ยวคุณครูนะคะ ก็จะมี การ สาธิตการปฏิบัตินะคะ ให้นักเรียนได้ดูเป็นตัวอย่าง นะคะ ในคลิปวิดีโอนะคะ นักเรียนไปดูกันได้เลยค่ะ เรามาดูกันที่การจีบก่อนนะคะ
การจีบ ลักษณะของการจีบนะคะ นักเรียนเห็นไหมคะว่าที่รูปนะคะ ที่ teacher วงไว้นะคะ คือการใช้อะไรคะ นิ้วชี้และนิ้วโป้งนะคะ ซึ่งจะใช้นิ้วโป้งจรดที่ข้อแรกของนิ้วชี้นะคะ และนิ้วทั้งสองเหยียดตึงนะคะ ส่วนสามนิ้วที่เหลือนะคะ ที่ลูกศรชี้อยู่ คือให้กรีดออกเป็นพัดนะคะ
อ่าอันนี้นะคะก็คือ
นักเรียนลองจีบตามกันดูนะคะ
การจีบค่ะ
จีบส่งหลัง
อ่าเราจะไปดูกันทีละจีบนะคะ อ่าเริ่มกันที่จีบแรกนะคะก็คือจีบหงายค่ะ
จีบหงาย มีลักษณะคือ หงายมือจีบ ให้ปลายนิ้วที่จีบชี้ขึ้นข้างบน
นักเรียนทำตาม
หักข้อมือเข้าหาท้องแขน
วิดีโอด้วยนะคะ
นักเรียนลองปฏิบัติตามกันดูนะคะ
อันนี้ก็คือจีบหงายนะคะ เห็นไหมคะว่าเขาจีบโดยหงาย นิ้วชี้เนี่ยจะ อยู่ด้านบนนะคะ ชี้ด้านบน ต่อไปนะคะ จีบ
จีบคว่ำ
จีบคว่ำค่ะ
มีลักษณะคือ คว่ำมือจีบให้ปลายนิ้วที่จีบชี้ลงข้างล่าง หักข้อมือเข้าหาท้องแขน นักเรียนลองปฏิบัติตามกันดูนะคะ
อันนี้คือจีบคว่ำนะคะ นักเรียนลองทำตามกันด้วยนะคะ
จีบส่งหลัง
อ่าต่อไป
มีลักษณะคือ
จีบส่งหลังค่ะ
จีบหงายส่งมือไปข้างหลัง ลำแขนเหยียดตึง พยายามให้แขนที่ส่งไปข้างหลังห่างจากลำตัว ปลายนิ้วที่จีบชี้ขึ้นข้างบน นักเรียนลองปฏิบัติตามกันดูนะคะ
อันนี้คือการจีบส่งหลังนะคะ
จีบปรกข้าง มีลักษณะคือ จีบหงาย ดึงมือจีบมาอยู่ด้านข้าง หันปลายนิ้วเข้าหาศีรษะ หักข้อมือเข้าหาท้องแขน นักเรียนลองปฏิบัติตามกันดูนะคะ
อ่าในเมื่อกี้นะคะ เราไม่ได้พูดถึงจีบปรกข้างนะคะ ก็เป็นการจีบเหมือนกัน แต่ว่าจะอยู่ระดับนี้นะคะ ปลายระดับหางคิ้วนะคะ จีบปรกข้างค่ะ
จีบปรกหน้า มีลักษณะคือ จีบหงาย ดึงมือจีบมาอยู่ด้านหน้า หันปลายนิ้วเข้าหาหน้าผาก หักข้อมือเข้าหาท้องแขน
อันนี้ก็จะเป็นจีบปรกหน้านะคะ
นักเรียนลองปฏิบัติตามกันดูนะคะ จีบล่อแก้ว การจีบล่อแก้วมีลักษณะที่แตกต่างจากการจีบทั่วไป คือการจีบให้ปลายนิ้วหัวแม่มือทับปลายนิ้วกลางคล้ายวงกลม แล้วกรีดนิ้วที่เหลือให้สวยงาม นักเรียนลองปฏิบัติตามกันดูนะคะ
อ่าอันนี้ก็คือการจีบล่อแก้วอย่างที่ครูบอกนะคะ เป็นลักษณะใช้นิ้วกลางนะคะ เหมือนวงกลม
การตั้งวง ตั้งวงเป็นลักษณะของลำแขนที่ทอดโค้ง ปลายนิ้วตั้งขึ้น นิ้วทั้งสี่เรียงชิดติดกัน นิ้วหัวแม่มือหักเข้าหาฝ่ามือเล็กน้อย และหักข้อมือเข้าหาลำแขน ร้อนไม่ไหว การตั้งวงแบ่งออกเป็น หนึ่ง ตั้งวงล่าง สอง ตั้งวงกลาง และ สาม ตั้งวงบน
อ่ะไปดูกันทีละตั้งวงนะคะนี่คือการตั้งวงล่างค่ะ
เข็มขัด นักเรียนลองปฏิบัติตามกันดูนะคะ
ตั้งวงล่างอย่างที่ครูบอกนะคะ จะอยู่ระดับสะเอวนะคะ
ระดับแง่ศีรษะ นักเรียนลองปฏิบัติตามกันดูนะคะ ระดับไหล่ นักเรียนลองปฏิบัติตามกันนะคะ
อ่ะอันนี้จะเป็นการตั้งวงกลางนะคะ เป็นอยู่ระดับไหล่ค่ะ ตั้งวงกลาง และสุดท้ายค่ะ ตั้งวงบน
สาม จีบระดับแง่ศีรษะ นักเรียนลองปฏิบัติตามกันดูนะคะ
อ่านี่คือตั้งวงบนนะคะ จะอยู่ระดับแง่ศีรษะนะคะ
อ่า จบแล้วนะคะสำ
อ่ะทีนี้เราก็จะมาสรุปกันอีกครั้งนะคะ เด็กๆว่า ท่านาฏยศัพท์วันนี้ที่เราเรียนไปนะคะ มีท่าอะไรบ้างนะคะ อ่ะเรามาสรุปนะคะ ที่วันนี้เราเรียนเรื่องนาฏยศัพท์ไปนะคะ เป็นนาฏยศัพท์ส่วนมือก่อนนะคะ อันดับแรกก็คือการจีบค่ะ มีหนึ่งนะคะ จีบหงาย จีบสองนะคะ จีบคว่ำ สามค่ะ จีบส่งหลัง สี่ จีบปกข้างนะคะ ห้านะคะ จีบ ปรกหน้าค่ะ และจีบล่อแก้วค่ะ หกนะคะ จีบล่อแก้ว ต่อไปนะคะ การตั้งวงบ้างค่ะ ก็จะมีตั้งวงล่างนะคะ อยู่ระดับสะเอว ตั้งวงกลางนะคะ อยู่ระดับหัวไหล่นะคะ และตั้งวงบนอยู่ระดับแง่ศีรษะค่ะ อันนี้ก็คือนาฏยศัพท์ทั้งหมดนะคะ เด็กๆจำกันได้ไหมเอ่ย เรื่องต่อไปนะคะ เราจะมาดูกันที่ภาษาท่าทางทางนาฏศิลป์บ้างนะคะ ซึ่งทุกวันนี้นะคะ มนุษย์เราก็ใช้ท่าทางประกอบการพูดหรือบางครั้งก็มีการแสดงสีหน้านะคะ อ่าทีนี้สีหน้าเนี่ยแสดงความรู้สึกนะคะ เพื่อเน้นความหมายด้วยในทางนาฏศิลป์นะคะ ซึ่งท่าที่อยากให้นักเรียนได้ดูในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นท่าที่เบสิกหรือท่านท่าพื้นฐานที่ เราใช้เพื่อแสดงท่าทางประกอบในการแสดงนาฏศิลป์นะคะ เมื่อเราเห็นปุ๊บเนี่ย เราก็จะเข้าใจได้เลยว่าเป็นการปฏิบัติท่าใช้แสดงพูดหรือแสดงอาการอย่างไรนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ท่าภาษาท่าที่แสดงอารมณ์ความรู้สึกนะคะ เรามาดูท่าแรกนะคะ ก็คือท่าดีใจค่ะ ก็คือการใช้มือซ้ายนะคะ กรีดจับ หักข้อมือไปทางปลายนิ้วชี้และหัวแม่มือ หันเข้าหาใบหน้าให้อยู่ตรงกับปากนะคะ อันนี้ก็คือท่าดีใจ ต่อไปค่ะ ท่ารักนะคะ ก็เหมือนกับใช้มือทั้งสองตั้งวงไขว้กันอยู่ที่ระดับอกนะคะ แล้วหมุนข้อมือทาบลงที่ฐานไหล่เหมือนในภาพนะคะ ต่อไปค่ะ ท่าอาย ท่าอายเนี่ยเป็นการใช้ฝ่ามือแตะข้างแก้มนะคะ ใกล้ขากรรไกร ก้าวเท้าข้างที่มือแตะแก้มไขว้ไปอีกด้านตรงข้ามนะคะ ส่วนใหญ่เป็นท่าของตัวนางค่ะ อันนี้คือท่าอายนะคะ ต่อไปค่ะ ท่าร้องไห้นะคะ เป็นการใช้มือซ้ายแตะที่หน้าผาก หรือมือขวานะคะ จีบหงายที่ชายพก ตัวมือตัวพระมือขวาเท้าเสเอวก้มหน้าเล็กน้อย พร้อมสะดุ้งตัวขึ้นเหมือนกำลังสะอื้นนะคะ ต่อไปค่ะ ท่าโกรธ ใช้ฝ่ามือข้างใดข้างหนึ่งนะคะ ถูที่ก้านคอใต้ใบหูไปมา แล้วกระชากลงนะคะ ถ้ากระชากเบาๆก็เพียงเคืองใจนะคะ แต่ถ้ากระชากแรงๆเนี่ย ก็หรือทั้งกระทืบเท้าด้วยเนี่ย แสดงว่าโกรธจัดนะคะ ต่อไปค่ะ ท่าโศกเศร้าเสียใจหรือห่วงใยนะคะ เป็นการประสานลำแขนส่วนล่างใช้ฝ่ามือทั้งสอง วางทาบระดับหน้าท้องใกล้ๆกระดูกเชิงกรานนะคะ ต่อไปนะคะ มาดูท่าที่ใช้เป็นการเรียกตัวเองนะคะ ท่าแนะนำตัวเองนั่นเองนะคะ ก็จะเป็นการทำมือซ้ายตั้งวงแล้วก็พลิกข้อมือเปลี่ยนเป็นจีบเข้าหาตัวนะคะ ก็หมายถึงตัวฉันนั่นเองนะคะ ถ้าหมายถึงตัวเธอหรือตัวท่านนะคะ ก็ให้ใช้มือข้างใดข้างหนึ่งเนี่ย หรือใช้ทั้งหมดก็ได้นะคะ ในของฝ่ามือเนี่ย ลักษณะของการแตะแคงสันมือระดับศีรษะนะคะ นิ้วเหยียดตึงให้ปลายมือไปสู่ผู้ที่กล่าวถึง ผู้ที่อาวุโสหรือศักดิ์สูงกว่านะคะ ก็คือเป็นการเรียกท่านเรียกเธอนั่นเองค่ะ ท่าปฏิเสธค่ะ ก็คือการใช้มือข้างใดข้างหนึ่งตั้งวงสั่นปลายนิ้วไปมาช้าๆนะคะ ก็คือท่าปฏิเสธนั่นเอง เอาละค่ะเด็กๆนะคะ ที่คุณครูได้ให้เด็กๆดูไปทั้งหมดนะคะ ก็จะสรุปทบทวนได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็คือนาฏยศัพท์นะคะ ซึ่งเป็นการปฏิบัติท่านะคะ ซึ่งมีทั้งการจีบ ซึ่งจีบเนี่ยก็จะแบ่งได้หลายอย่างมากนะคะ แล้วก็มีการตั้งวงนะคะ วงบน วงล่าง วงกลางนะคะ และมีภาษาท่าด้วยนะคะ เช่นภาษาที่เรียกใช้แทนตัวเรา ตัวคนอื่นนะคะ แสดงท่าทางรัก ท่าทาง โกรธ เสียใจนะคะ อายนะคะ ก็จะให้นักเรียนนะคะได้ไปทบทวนกันในใบงาน ซึ่งครูขวัญนะคะ ฝากให้เด็กๆได้ทำในใบงานกันด้วยนะคะ แล้ว เปิดเรียนนะคะ ให้นำมาส่งที่โรงเรียนกันด้วยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ถึงเวลาแล้วค่ะที่ครูขวัญจะต้องไปแล้วนะคะ เอาไว้เรามาเจอกันที่โรงเรียนนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
J S V J S V J S V is a wonderful world. J S V J S V J S V on a colorful day. And